A pegada que ela tem, vai novinha, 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 vai novinha,
星が曇っていたらそっと笑いかけてくれない。
โอเคก็สวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนตามตัวอย่างเลยนะ อย่างแรกให้เรากดลิงก์เพลงครับ อยู่ใต้คลิปนะครับ พอกดมาแล้วมันก็จะมีเพลงแล้วก็มาร์คเพลงไว้นะครับ ผมได้เพิ่มเพลงกับมาร์คเพลงไว้เรียบร้อยนะครับจากนั้นก็จะมีโทนสีให้ด้วยนะครับ คือทั้งหมดนี้นะ ก็ใครที่คัดลอกโทนสีกลับมาไม่เป็นนะครับ ก็คือตอนเราจะส่งออกคลิปนะ ก็ให้เรากดโทนสีค้างครับอย่างนี้ เลือกมาอย่างนี้นะ พอกดอย่างนี้แล้วครับ กดตรงนี้ กดคัดลอกมาครับถ้าเป็นสายฟรีที่คัดลอกมาได้ครับ ก็ให้สายฟรีลองอ่านสีแดงดูนะอันนี้สองอันเนี้ย กดอันไหนก่อนก็ได้ครับ มาได้เอฟเฟกเราจะลบเอฟเฟกไปอย่างนี้ เงี้ยลบไปอย่างนี้นะ หรือเราจะดูโฆษณานะครับ ถ้าเราดูโฆษณา มาที่ค้นหาเนี่ยคำว่ายืดส่วนเนี่ยจำอันนี้ไว้นะสีเขียวนี่นะ ก็กดเพิ่มเอฟเฟกไปครับ มาที่ค้นหาพิมพ์คำว่ายืดส่วนนะ ไปอันที่2เห็นไหม ก็ให้เรากดไปครับ แล้วก็เพิ่มมานะ พอเพิ่มมาครับ มันก็จะขึ้นลองก่อนหรือดูโฆษณาใช่ไหมครับ ก็กดดูโฆษณาไปนะครับ พอดูเสร็จก็ลบไปแล้วครับอย่างนี้ ลบแค่ที่เพิ่มมาครับไม่ต้องลบอันบนนี้นะ โอเคนะครับจากนั้นก็คัดลอกได้เลยครับ กดค้างนี้เลย แล้วก็คัดลอกมาแล้วครับพอเราคัดลอกเราก็กลับไปที่โปรเจกต์ที่เราใส่นะครับ ผมก็เป็นโปรเจกต์เดิมนะ พอกลับมาแล้วกดตรงนี้ครับ กดวางได้เลยครับ เห็นปะมันก็จะวางให้เรานะเห็นไหมโอเคนะครับจากนั้นก็ผมขอลบไปนะครับ เดี๋ยวเข้ามาใส่ตอนส่งออกนะครับ ลบไปเลย โอเค แล้วก็จะเหลือแค่เพลงนะครับ แล้วก็จะมีลิงก์เพลง 30 เฟรม แล้วก็ 60 เฟรมนะครับ ที่ผมใช้อยู่คือ 60 เฟรมนะ ใครที่ไม่มี 60 ก็ใช้ 30 ก็ได้นะครับ แต่ 30 ทำตามยากหน่อยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ใช้รูปอยู่แค่ 2 รูปครับ เป็นรูปแนวตั้งนะ โอเค แล้วก็มาเริ่มทำกันเลยครับ ให้เรามา mark นี่เลย เนี่ยครับ มาที่ 10.07 กดบวกครับ เพิ่มรูปของเรามาแล้วครับโอเค พอเพิ่มมาแล้วก็ยืดมาหลังสุดครับ ตรงนี้นะ อันนี้นี่ 1651 กดที่รูปครับ กดยืดมาครับ โอเค เพิ่มแค่รูปเดียวก่อนครับ อย่างนี้นะ จากนั้นก็กลับมาที่หน้าตรงนี้ 10.07 กดที่รูปครับ มาหน้านี้ครับ มาที่ซูมแล้วครับ mark 1080 10.07 วับ ปึ๊บเราก็มาที่อันแรกครับ อันแรกก็ mark ไว้เหมือนครับ mark ไปเลย ปึ๊บเรากลับมาที่ซูมครับ แล้วก็มาตรงนี้ 1148 ครับ 1148 กด 1080 ครับ เปลี่ยนเป็น 1350 ครับ อย่างนี้นะที่รูปปั๊บ โอเค แล้วก็มาที่อันแรกครับ กดที่ตัว Y ครับ เปลี่ยนจาก 960 เป็น 740 ครับ อย่างนี้นะที่รูปปั๊บ โอเค แล้วก็มาที่ซูมเหมือนเดิมครับ แล้วก็เลื่อนมาหลังครับ ตรงนี้ เนี่ยมาที่ 1638 ครับ 1638 mark 1350ไว้ครับไม่ต้องปรับนะ ปึ๊บเราก็เลื่อนมาหลังครับด้านหลังกด1350เปลี่ยนเป็น1080ครับเทวปั๊บ เลื่อน mark 1080ไว้ที่ 99.5 ไหมแล้วปล่อยนะโอเคครับ mark อยู่แค่ตรงนี้ครับไม่อยู่หลังสุดนะเห็นไหมโอเคนะครับ เราก็กลับมาตรงนี้เหมือนเดิมครับ1638ครับมาที่อันแรกครับ กดที่ตัว Y ครับเปลี่ยนจาก740เป็น1180ครับอย่างนี้นะเทวปั๊บ โอเคแล้วก็เลื่อนมาหลังครับด้านหลังกดที่ตัว Y ครับเปลี่ยนเป็น90เหมือนเดิมครับเทวปั๊บ เลื่อนมา90 99.5เหมือนเดิมนะ นี่ครับแล้วปล่อยนะ โอเคเราก็กลับมาที่ซูมครับมาที่กึ่งกลางหลังครับนี่มาที่กราฟครับ กดอันนี้เลื่อนลงมาอย่างนี้ โอเคแล้วก็ย้อนกลับมาที่อันแรกครับมาที่กราฟครับ ก็กดอันนี้ครับเลื่อนมาอย่างนี้เหมือนกันครับ โอเคแล้วก็ย้อนกลับครับกลับมาที่ซูมครับ แล้วก็มาที่กึ่งกลางหน้าสุดครับเนี่ยหน้าสุดครับมาที่กราฟครับ กดตรงนี้เหมือนเดิมครับแล้วก็เลื่อนลงมาอย่างนี้เหมือนเดิมครับ โอเคแล้วก็ย้อนกลับมาที่อันแรกครับมาที่กราฟครับกดตรงนี้เหมือนเดิมครับเลื่อนมาอย่างนี้เหมือนเดิมครับ โอเคแล้วก็ย้อนกลับครับมาที่หมุนครับ แล้วก็มาตรง mark นี้ เนี่ยครับมาที่1444ครับ mark 0ครับ ปึ๊บแล้วก็ตรงนี้1535 1535กดเลข0ครับเราจะเปลี่ยนเป็น8อย่างนี้หรือเราจะเปลี่ยนลบ8ก็ได้นะแต่ผมขอเป็นลบ8นะอย่างเงี้ยลบ8ตีปั๊บ โอเคเราก็เลื่อนมาหลังสุดครับหลังสุดกดเลขลบ8ครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น0แล้วครับตีปั๊บเลื่อน mark 0หลังสุดครับ โอเคแล้วก็มาที่กึ่งกลางหลังครับมาที่กราฟครับ ให้เรากดตรงนี้ครับถ้าเป็นสายฟรีกดมันก็จะขึ้นลองก่อนหรือดูโฆษณาใช่ไหมครับก็กดดูโฆษณาไปนะพอดูเสร็จกดอันนี้ต่อครับนี่ แล้วก็เลื่อนสุดอย่างนี้ โอเคเราก็มาที่กึ่งกลางนะครับเนี่ยกึ่งกลางหน้ากดตรงนี้เหมือนเดิมครับ ถ้ากดแล้วก็ดูโฆษณาเหมือนเดิมนะแล้วกดอันนี้เหมือนเดิมครับ เลื่อนมาอย่างนี้เหมือนเดิม แล้วก็สลับไปลงครับ ไหมก็เป็นอย่างนี้เห็นปะหมุนฟืบไหมเนี่ย โอเคจากนั้นก็ ให้เรามาตัดรูปตาม mark แดงได้เลยครับเนี่ยตัดจากด้านหลังมานะครับจะเร็วกว่านะครับตัดอย่างนี้เห็นไหมตาม mark แดงพอนะอย่างนี้นะตัดไปจนถึงหน้าสุดแล้วนะครับโอเคนะครับผมขอตัวไปตัดมาก่อนนะ ไป โอเคพอตัดมาแล้วก็ยืด1วิเหมือนเดิมครับใครที่ไม่อยากยืดครับก็ให้ข้ามไปตอนใส่เอฟเฟกต์นะก็คือใส่เอฟเฟกต์ตอนนี้10:07เนี่ยอย่างนี้นะใส่เอฟเฟกต์อันนี้นะครับก็ข้ามไปเลยนะส่วนคนที่ยืดครับก็ mark แดงอยู่ที่10:31ครับเริ่มมาที่10:32ครับ เนี่ย10:32กดรูปภาพนี้ครับ กดยืดมา1วิครับ ป่ะมันก็ยืดมาแล้วนะแล้วก็เราครับยืด1วิทั้งหมดนะครับที่เราตัดรูปเมื่อกี้นะครับโอเคนะครับ ผมขอตัวไปยืดมาก่อนนะไป โอเคพอยืดมาแล้วก็กลับมาที่รูปแรกครับท่อนแรกเลยตรงนี้10:07กดที่รูปครับมาที่เอฟเฟกต์แล้ว กดเพิ่มเอฟเฟกต์ครับ มาที่การบิดเบี้ยวครับเริ่มมาข้างล่างครับแล้วก็ใส่ท้ายครับนี่กดแล้วเพิ่มมาเลย แล้วก็เปิดกระจกเงาครับแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อปั๊บ มาที่ย้ายแปลงครับให้เราใส่สั่นครับอันนี้ กดแล้วเพิ่มมาเลย โอเคทุกคนถ้ามีเสียงอะไรเข้าขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้นั่งอ่านในห้องนะ โอเคนะครับ แล้วก็มาที่มุมครับ แล้วก็มาที่ความถี่ครับ กดเลข2ครับ เปลี่ยนเป็น 3.35 เทวปั๊บ มาที่ขนาดครับ กด 25 เปลี่ยนเป็น0ครับ เทวปั๊บ เลื่อนมาหลังครับ มาหลังทีครับ เลื่อนมา0หลังสุดครับ แล้วกดเลข0ครับ เปลี่ยนเป็น 499 เทวปั๊บ เลื่อนมา499 หน้าสุดครับ โอเค แล้วก็มาที่กราฟครับ กดตรงนี้ เลื่อนสุดอย่างนี้ แล้วก็เลื่อนนี้มาอย่างนี้ เยอะไปเยอะไปครับกลับมาหน่อย นี่แค่นี้พอนะก็ได้กราฟอย่างนี้ครับ โอเค แล้วก็ย้อนกลับครับ แล้วก็กดเจือมจุดทำซ้ำครับ มี 2 อันใช่ไหมครับ ให้เรากดอันที่2แล้ว แล้วก็มาที่มุมครับ กด 45 เปลี่ยนเป็นลบ28ครับเทวปั๊บ แล้วก็มาที่ความถี่ครับ กด 335 เปลี่ยนเป็น 8.2 ครับเทวปั๊บ แล้วก็มาที่ขนาดครับ เลื่อนมาขาวตรงนี้ครับหลังสุดเนี่ย เลื่อนมาที่ 10 20 นะ กดค้างงี้หนีปะแล้วก็เลื่อนมา 10 20 แล้ว ให้ตรงนะ เห็นไหมอย่างนี้นะ พอตรงแล้วก็มาที่กึ่งกลางหน้า มาที่กราฟครับ เลื่อนขึ้นมาหน่อยครับอย่างนี้ อย่างนี้นะ โอเค แล้วก็ย้อนกลับ แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ ให้เรามาที่ blur ครับ ใส่ blur เคลื่อนไหวครับ กดแล้วเพิ่มมาเลย กดเลข1ครับ เปลี่ยนเป็น 1.9 ครับเทวปั๊บ แล้วเลื่อนมาข้างล่างครับ ปิด2ล่างแป๊บอย่างนี้ ปิดปิดอย่างนี้นะ โอเค แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อปั๊บ เดี๋ยวเลื่อน blur ครับไว้ตรงนี้ ระหว่างสั่นเห็นไหม แล้วปล่อยนะ โอเค แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อปั๊บ ให้เรามาที่สีและแสงครับ ให้เราใส่แกมมาครับนี่ กดแล้วเพิ่มมาเลย มาที่อะไรครับ mark 0ที่ 10 23ไว้ครับ ปึ๊บ แล้วก็มาตรงนี้ 10 07 กดเลข0ครับ เปลี่ยนเป็น 1.2 ครับที่ปั๊บ โอเค แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อปั๊บ เดี๋ยวเอฟเฟกต์ต่อไปกดที่แกมมาอันเดิมครับ กดจุดจุดทำซ้ำครับ มีแกมมา2อันใช่ไหมครับ ให้เรากดอันที่2แล้ว แล้วก็เลื่อน mark ตรงเนี้ย10 23เนี่ย กดค้างครับ เลื่อนไปหลังสุดครับ แล้วปล่อยนะ มาที่กึ่งกลาง มาที่กราฟครับ ใช้กราฟอันนี้เลย โอเค แล้วก็ย้อนกลับเอฟเฟกต์ต่อปั๊บ ใส่ท้ายเดิมครับ เปิดกระจกเงาครับ โอเค แล้วก็มาหน้านี้ครับนี่ เลื่อนท้ายไว้ข้างบนแกมมาหนึ่งครับ นี่นะ แล้วปล่อย โอเค แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อปั๊บ ใส่สันอันเดิมครับ มาที่มุมครับ กด 45 เปลี่ยนเป็น 90 ครับเทวปั๊บ มาทีครับ เลื่อนมา 90 หน้าสุดครับ โอเค แล้วกดที่ 90 เปลี่ยนเป็นลบ79เทวปั๊บ เลื่อน mark ลบ79 ไว้ที่นี่ 96.7 แล้วปล่อยนะ โอเคไหม mark อยู่แค่ตรงนี้ครับ ไม่อยู่หลังสุดเห็นปะโอเคแล้วก็มาที่ความถี่ครับ กดเลข2ครับ เปลี่ยนเป็น 0.35 อย่างนี้เทวปั๊บ แล้วก็มาที่ขนาดครับ กด 25 เปลี่ยนเป็น0ครับเทวปั๊บ มาทีครับ เลื่อน mark 0ไว้ที่ 9เหมือนเดิมนะไอ้9นี่นะอันนี้ 96.7 แล้วปล่อยครับ โอเค แล้วกดเลข0ครับ เปลี่ยนเป็น 149เทวปั๊บ เลื่อน mark 149 หน้าสุดครับ โอเค แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อปั๊บ มาที่ย้ายแปลงครับ ให้เราใส่แกว่งครับนี่ กดแล้วเพิ่มมาเลย มาที่ความถี่ครับกดเลข2ครับเปลี่ยนเป็น 1.11 ครับที่ปั๊บ มาที่มุมหนึ่งครับกดลบ30เปลี่ยนเป็นลบ 2.5 ที่ปั๊บมาทีครับเริ่ม mark ลบ 2.5 หน้าสุดครับ โอเคแล้วกดลบ 2.5 เปลี่ยนเป็น0ครับที่ปั๊บ เริ่ม mark 0 96.7 เหมือนเดิมครับ โอเคเราก็มาที่มุม2ครับกดที่30เปลี่ยนเป็น 2.5 อันนี้ไม่ลบนะครับที่ปั๊บ แล้วก็มาทีครับเริ่ม mark 2.5 หน้าสุดครับ โอเคแล้วกด 2.5 เปลี่ยนเป็น0ครับที่ปั๊บ แล้วก็เริ่ม mark 0 96.7 เหมือนเดิมครับ โอเคแล้วก็เอฟเฟกต่อปั๊บ ให้เราใส่เบอร์เคลื่อนไหวเหมือนเดิมครับ โอเคเราก็ไม่ต้องปรับอะไรมันครับแล้วก็เอฟเฟกต่อปั๊บ มาที่ย้ายแปลงครับให้เราใส่ยืดแกนครับอันนี้ กดแล้วเพิ่มมาเลย โอเคมาที่ปรับขนาดครับมาตรงนี้ครับเริ่ม mark 1หลังสุดครับ แล้วก็มาตรงนี้ 10.06 กดเลข1ครับเปลี่ยนเป็น 1.25 ที่ปั๊บ โอเคเราก็มาที่กึ่งกลางครับมาที่กราฟครับ กดตรงนี้เลื่อนฝั่งนี้มาอย่างนี้ นี่ครับประมาณนี้ก่อนครับแล้วก็บนครับเลื่อนมาอย่างนี้แล้วกดลงมานะ เยอะไปเยอะไปกลับขึ้นไปหน่อย เลื่อนมาอีกครับอย่างนี้ เคยไหมก็ได้ครับอย่างนี้นะโอเคเราก็ย้อนกลับครับ มาที่มุมครับพอมาที่มุมครับ mark 0ที่ 10.06ไว้ ปึ๊บแล้วก็เลื่อนมาหลังครับด้านหลังกดเลข0ครับเปลี่ยนเป็น209ครับ เนี่ย209ที่ปั๊บ เลื่อน mark 209หลังตัวครับ โอเคมาที่กราฟครับ กดตรงนี้พอครับโอเคแล้วก็เอฟเฟกต่อปั๊บ มาที่ย้ายแปลงครับให้เราใส่การแปลง raster ครับอันนี้นะ กดแล้วเพิ่มมาเลย มาที่ปรับขนาด mark ทีครับเริ่ม mark 1ไว้ที่อันนี้นี่ 4.8 แล้วปล่อย โอเคแล้วกดเลข1ครับเปลี่ยนเป็น 1.95 ที่ปั๊บ เริ่ม mark 1.95 ไว้ที่ 98 เหมือนเดิมไหม 98.7 อ่ะ อันนี้เอ้ย 96.7 ที่พูดผิดครับ 96.7 นะแล้วปล่อย โอเคแล้วก็มาที่กราฟครับกดตรงนี้ได้มาอย่างนี้ โอเคแค่นี้พอครับย้อนกลับครับแล้วก็มาที่นี่ครับมาที่อัลฟานะอัลฟา mark ตรงที่ครับเริ่ม mark 100 ไว้ที่ 4.8 เหมือนเดิมครับ โอเคแล้วก็มาที่ 10 29 กดเลข100ครับเปลี่ยนเป็น0ครับที่ปั๊บ โอเคแล้วก็มาที่กึ่งกลางครับมาที่กราฟครับกดตรงนี้เริ่มมาอย่างนี้เหมือนเดิมครับ โอเคย้อนกลับมาที่เติมครับปรับเติมเป็น100นะอย่างนี้ โอเคแล้วก็เอฟเฟกต่อปั๊บ มาที่ค้นหาพิมพ์คำว่ากระพริบตานะ ไปอันแรกครับกดแล้วเพิ่มมาเลย แล้วก็ปรับสุดแล้ว16อย่างนี้นะโอเคแล้วก็มาหน้าเอฟเฟกต์นี้ครับ กดเจือมจุดคัดลอกมาครับ โอเคก็เป็นอย่างนี้ครับนี่ ปุ้งปะเนี้ยปุ้งแล้วก็มาวางตรงนี้ต่อครับ เนี่ยมาที่ 11 48ครับกดเทลครับ เอฟเฟกต์เจือมจุดกดวางครับพอวางแล้วก็ลบอันนี้ไปนะกระพริบตาลบไปเลย พอลบแล้วก็กดเจือมจุดคัดลอกมาใหม่ครับ โอเคแล้วก็มาวางตรงนี้ต่อครับ เนี่ยมาที่ 13 29 กดเทลครับเอฟเฟกต์เจือมจุดกดวางครับ แล้วก็ 1509 นะเลื่อนมาแล้ว นี่ครับ15:09กดที่รูปครับเอฟเฟกต์จุดจุดกดวางครับ แล้วก็มาตรงนี้ต่อครับ หมดแล้วหมดแล้วครับจบแค่15:09นะโอเคแล้วก็กลับมาตรงนี้ 10:31กดที่รูปครับมาที่เอฟเฟกต์จุดจุดกดวางครับ พอวางแล้วก็ลบท้ายบนสุดไปครับ ลบสั่นไปครับลบเบอร์เครื่องหมายไปอีกครับ แล้วก็ลบสั่นไปอีกครับลบแกมมาไปอีกครับ เห็นไหมเหลือแค่นี้ใช่ไหมอันนี้อย่าลบนะเหลือแค่ท้ายนี่ใช่ไหมอันที่2เนี่ย ก็เลื่อนมาข้างล่างครับ ลบยืดแกนไปครับ แล้วก็ลบการแปลง raster ไปครับ เห็นไหมเหลืออยู่แค่นี้ใช่ไหมครับนี่ กดตรงนี้คัดลอกมาเลย โอเคแล้วก็ตั้งแต่รูปนี้ 10:45กดที่รูปค้างครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ 11:23ครับกดที่รูปครับ แล้วก็รูปเดียวนะครับกดมาเลย แล้วก็รูปนี้เราไม่ต้องกดนะเพราะมีเอฟเฟกต์อะไรไหมอันนี้ไม่ต้องกดนะข้ามมานี่เลยครับ 12:13ถึงตรงนี้ 13:17เนี่ยกดมาแล้วครับแล้วก็อีก3รูปนะครับกดมาเลย แล้วก็มาตรงนี้ต่อแล้วครับตรงนี้ข้ามครับตรงนี้มีเอฟเฟกต์ก่อนนะ มานี่เลย 13:54กดมาครับแล้วก็จนถึง 14:44ครับกดที่รูปแล้วครับแล้วก็อีก2รูปนะครับกดมาเลย แล้วก็มาตรงนี้ต่อครับด้านหลังนี้ตั้งแต่15:35เนี่ยกดที่รูปแล้ว แล้วก็เลือกมาทั้งหมดครับด้านหลังเนี่ยกดมาให้หมดแล้วแบบนี้ปึ๊บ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 เห็นปะ พอกดมาแล้วครับกดตรงนี้ครับเห็นไหมก็จะมี18 layer นะของใครเยอะกว่านี้หรือน้อยกว่านี้คือกดผิดครับกดดูดีนะครับให้มีแค่18 layer นะ โอเคพอได้18 layer ครับกดลูกศรครับ ติ๊กออกให้หมดครับ ติ๊กเขียวที่เอฟเฟกต์วับแล้วก็วางปั๊บ ก็เป็นอย่างนี้เด้งปึ๊บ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 อันนี้ก็ตู้มมาอย่างนี้นะ ตู้มแล้วก็ปึ๊บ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 จบโอเคจากนั้นก็มาสลับรูปครับให้เรามาตรงนี้ เนี่ยมาที่12:26ครับกดทะลุครับกดจุดจุดกดพลิกแน่นอนครับ โอเคแล้วก็ตรงนี้ 13:03ครับกดทะลุครับกดจุดจุดกดพลิกแน่นอนเหมือนเดิมครับ โอเคแล้วก็ตรงนี้ต่อครับ เนี่ยครับมาที่15:47ครับกดทะลุครับกดจุดจุดกดพลิกแน่นอนเหมือนเดิมครับ โอเคแล้วก็16:13ครับกดทะลุจุดจุดกดพลิกแน่นอนเหมือนเดิมครับ แล้วก็สุดท้ายครับ16:38ครับกดทะลุจุดจุดกดพลิกแน่นอนเหมือนเดิมครับ โอเคก็ยังเป็นอย่างนี้ ปึ๊บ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 จบโอเคจากนั้นก็ มาที่00วิกดบวกครับเพิ่มรูปของเรามาแล้วครับโอเคพอเพิ่มมาแล้วครับเริ่มมาตรงเพลงแล้ว แล้วก็ยืดมาที่10:08กดทะลุครับกดยืดมาโอเคแล้วก็มาเพิ่มรูปใหม่ตรงนี้8:25 8:25เราเพิ่มรูปเดิมครับก็คือรูปนี้อันนี้เห็นไหมก็เพิ่มมาแล้ว8:25กดบวกเพิ่มรูปเดิมมาเลยโอเคพอเพิ่มมาแล้วครับเริ่มมามันเท่ากันครับอันนี้ข้างบนเนี้ยแล้วปล่อยโอเคเราก็มาตัดตรงนี้10:08กดที่รูปบนครับกดตัดฝั่งนี้ โอเคแล้วก็มาหน้านี้ครับมาที่ซูมครับ กด1080ครับเปลี่ยนเป็น420ครับที่รูปปั๊บ โอเคแล้วก็มาที่ 940 mark 420ไว้ครับไม่ต้องปรับนะ ปื๊บโอเคเราก็เลื่อนมาหลังครับตารางกด420ครับเปลี่ยนเป็น1250ครับเดี๋ยวปั๊บ เริ่ม mark 1250หลังสุดครับ โอเคมาที่กึ่งกลางหลังครับมาที่กราฟครับกดตรงนี้ได้มาอย่างนี้ โอเคแล้วก็ย้อนกลับมาที่อันแรกครับแล้วก็มาตรงนี้ เนี่ยครับมาที่902ครับ902ให้เรา mark ไว้ครับปื๊บmark นี้ไม่ต้องปรับนะแล้วก็มาที่825กดที่ตัวครับเปลี่ยนจาก540เป็นลบ275ที่ปั๊บ โอเคมาได้กึ่งกลางครับหน้านี่มาที่กราฟครับ กดอันนี้ครับแล้วกดอันนี้ต่อมาเดิมครับถ้าเป็นสายฟรีกดครับก็ดูโฆษณาเหมือนเดิมนะแล้วก็เลื่อนมาอย่างนี้ อันนี้เลื่อนมาสุดอย่างนี้เลยแล้วก็เลื่อนมาหน้าหน่อยครับอย่างนี้ แล้วก็เลื่อนสีเหลืองข้างบนครับลงมาอย่างนี้นะ เนี่ยประมาณนี้พอครับก็ได้กราฟอย่างนี้นะก็จะมาอย่างนี้ครับนี่ ฟืบอ่ะปะได้อย่างนี้ไหมปื๊บโอเคจากนั้นก็ย้อนกลับไปทีนึงครับมาที่เอฟเฟกครับ กดเพิ่มเอฟเฟกครับ มาที่ 3D ครับให้เราใส่ pick layer ครับอันนี้ กดแล้วเพิ่มมาเลย โอเคมาที่มุมครับมันเป็น0ใช่ไหมครับเลื่อนมาหลังครับมาทันทีครับเลื่อนมาศูนย์หลังสุดครับ ปื๊บแล้วก็มาด้านหน้าครับ825กดเลข0ครับเปลี่ยนเป็น219เทวปั๊บ โอเคแล้วก็มาตรงนี้ เนี่ยมาที่915กดที่112ครับเนี่ยเปลี่ยนเป็นลบ388ครับเทวปั๊บ โอเคมาที่กึ่งกลางนะครับมาที่กราฟครับ กดตรงนี้เลื่อนสุดอย่างนี้ แล้วก็มาที่กึ่งกลางนะครับกดตรงนี้ครับเลื่อนสุดอย่างนี้เหมือนกันครับก็มาอย่างนี้นะ ฟืบแล้วก็หมุนอย่างนี้แล้วก็หมุนแล้วก็ซูมเห็นปะ ฟืบปุ่งโอเคจากนั้นก็เอฟเฟกต์ต่อปั๊บ ใส่สารอันเดิมครับ มาที่มุมครับกด45เปลี่ยนเป็น90ครับเทวปั๊บ มาที่ความถี่ครับกดเลข2ครับเปลี่ยนเป็นเลข1ครับเทวปั๊บ มาที่ขนาดครับกด25เปลี่ยนเป็น5เทวปั๊บ กดจุดสามจุดทำซ้ำครับ มี2อันใช่ไหมครับกดอันที่2แล้วครับ แล้วก็มาที่มุมครับกดที่90เปลี่ยนเป็น0ครับเทวปั๊บ มาที่ความถี่ครับกดเลข1ครับเปลี่ยนเป็น 1.3 ครับอย่างนี้นะเทวปั๊บ โอเคเราก็เอฟเฟกต์ต่อปั๊บ ใส่แกว่งอันเดิมครับ มาที่ความถี่ครับกดเลข2ครับเปลี่ยนเป็นเลข1ครับเทวปั๊บ มาที่มุม1ครับกดลบ30เปลี่ยนเป็นลบ 0.5 เทวปั๊บ แล้วก็มาที่มุม2ครับกดที่30ครับเปลี่ยนเป็น 0.5 อันนี้ไม่ลบนะครับเทวปั๊บ โอเคแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อปั๊บ ใส่เบอร์เคลื่อนไหวอันเดิมครับ โอเคแล้วก็เอฟเฟกต์มีอยู่แค่นี้ครับก็จะมาอย่างนี้นะ ฟืบอ่านปะแล้วก็หมุนแล้วก็ซูมปุ้งอ่านไหมโอเคจากนั้นก็มารูปแรกครับ00วิเนี่ยกดที่รูปครับ มาที่เอฟเฟกต์ก่อนก็ได้ครับ กดเพิ่มเอฟเฟกต์ครับใส่ท้ายอันเดิมครับเปิดกระจกเงาครับแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อปั๊บใส่สั่นอันเดิมครับ มาที่มุมครับกด45เปลี่ยนเป็นลบ45ที่ปั๊บ mark ลบ45 00วิครับ ปึ๊บแล้วก็มาที่ขนาดครับกด25เปลี่ยนเป็น125ที่ปั๊บแล้วก็ mark 00วิครับ ปึ๊บแล้วก็มาที่ความถี่ครับกดเลข2ครับ เปลี่ยนเป็น 0.7 ครับที่ปั๊บ โอเคกลับมาที่มุมครับเลื่อนมาหลังครับ อันนี้หลังสุดเลยนะ กดที่ลบ45เปลี่ยนเป็น169อย่างนี้เทวปั๊บ เลื่อน mark 169หลังตัวครับ โอเคเราก็ไม่ได้ขนาดครับ กด125เปลี่ยนเป็น0นะครับเทวปั๊บ เลื่อน mark ศูนย์หลังสุดครับ โอเคมาที่กราฟครับ กดตรงนี้พอครับ โอเคแล้วก็กลับมาหน้าเหมือนเดิมครับ00วิย้อนกลับเอฟเฟกต์ต่อปั๊บ ใส่แกว่งอันเดิมครับ มาที่ความถี่ครับ mark 2 00วิแวบปึ๊บแล้วก็มาที่มุมหนึ่งครับ กดลบ30เปลี่ยนเป็นลบ3ครับเทวปั๊บแล้วก็ mark 00วิแวบ ปึ๊บมาที่มุม2ครับ กดที่30ครับ เปลี่ยนเป็น3ครับ อันนี้ไม่ลบนะครับเทวปั๊บ แล้วก็ mark 00วิแวบ ปึ๊บกลับมาที่ความถี่ครับเริ่มมาหลังครับ อันนี้ด้านหลังกดเลข2ครับ เปลี่ยนเป็น1ครับเทวปั๊บเริ่ม mark 1หลังสุดครับ โอเคแล้วกดมาที่มุม1ครับ กดลบ3ครับ เปลี่ยนเป็น0ครับเทวปั๊บเริ่ม mark 0หลังสุดครับ โอเค มาที่มุม2ครับ กดที่เลข3ครับ เปลี่ยนเป็น0ครับเทวปั๊บเริ่ม mark 0หลังสุดครับ โอเคแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อปั๊บ ใส่เบอร์เคลื่อนไหวเดิมครับ กดเลข1ครับ เปลี่ยนเป็น 1.5เทวปั๊บแล้วก็กดเชื่อมจุดทำซ้ำครับ มี2อันใช่ไหมครับ กดอันที่2แล้วครับ แล้วกด 1.5 เปลี่ยนเป็น2ครับเทวปั๊บโอเคแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อปั๊บ ใส่สัตว์อันเดิมครับ มาที่มุมครับ กดเลข45 เปลี่ยนเป็น0ครับเทวปั๊บ มาที่ความถี่ครับ กดเลข2ครับ เปลี่ยนเป็น 0.54 ครับเทวปั๊บ เอ้ยไม่ดิ เปลี่ยนเป็น 0.5 นะ 0.5 พอครับ อย่างนี้เทวปั๊บ แล้วก็มาที่ขนาดนะครับ กด 25 เปลี่ยนเป็น 54 แทนครับ อย่างนี้นะเทวปั๊บ โอเค กดเจือมจุดทำซ้ำครับ มี2อันใช่ไหมครับ กดอันที่2แล้วครับ มาที่มุมครับ กดที่เลข0ครับ เปลี่ยนเป็นลบ90ครับเทวปั๊บ มาที่ความถี่ครับ กด 0.50 เปลี่ยนเป็น 0.35เทวปั๊บ แล้วก็มาที่ขนาดครับ กด 54ครับ เปลี่ยนเป็น 65เทวปั๊บ โอเค แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อปั๊บ มาที่แยกแปลงครับ ให้เราใส่การจะแบบซูมครับอันแรกครับ กดแล้วเพิ่มมาเลย มาที่ขนาดนะครับ กด 50ครับ เปลี่ยนเป็น0ครับเทวปั๊บ mark 0ที่902ครับ นี่ไหม mark ไว้แล้ว ปึ๊บ แล้วก็มาที่วัฒนาการครับ ก็ mark 0มาเหมือนกันครับ ปึ๊บ กลับมาที่ขนาดครับ เริ่ม mark หลังครับ กดเลข0ครับ เปลี่ยนเป็น500ครับเทวปั๊บ เลื่อน500หลังสุดครับ โอเค มาที่กราฟครับ ใช้กราฟลงอันนี้ ย้อนกลับมาที่วัฒนาการครับ กดเลข0ครับ เปลี่ยนเป็น 5.0 ครับเทวปั๊บ เริ่มมา 5.0 หลังสุดครับ โอเค มาที่กราฟครับ กดอันนี้ เลื่อนมาอย่างนี้ โอเค แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อปั๊บ มาที่ความทึบการมองเห็นครับ อันนี้นะ ให้เราใส่นี่ครับ นี่เห็นไหมไอพันความทึบพัดความทึบเนี่ยอันนี้เห็นไหม ก็กดแล้วเพิ่มมาเลย โอเค มาที่ความถี่ครับ กดเลข2ครับ เปลี่ยนเป็น8ครับเทวปั๊บ มาที่ความแรงครับ กด100ครับ เปลี่ยนเป็น10ครับเทวปั๊บ โอเค เราก็มาอยู่แค่นี้ครับ แล้วก็เอฟเฟกต์มีอยู่แค่นี้เห็นไหม ก็จะมาอย่างนี้ นี่ไปได้งี้ปะปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็สั่นตอนจบอย่างงี้ ปุ้งนี่เห็นไหมอย่างนี้นะแล้วก็ปุ้งโอเคจากนั้นก็กลับมาตรงนี้ เนี่ยกลับมาที่131ครับกดที่รูปครับมาหน้านี้ครับมาที่ซูมครับ mark 1080 131ครับ ปึ๊บแล้วก็มาที่00วิครับกดเลข1080ครับ เปลี่ยนเป็น1650ครับที่รูปครับ โอเคมาที่กึ่งกลางครับมาที่กราฟครับกดตรงนี้เนี่ยสุดอย่างนี้ ก็จะออกมาอย่างนี้ ฟืบปะก็เด้งไปเลยครับเด้งไปเรื่อยเด้งไปเรื่อยค่อยมาอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บตูมโอเคจากนั้นก็มาตรงนี้ต่อครับ เนี่ยมาที่941กดบวกครับเพิ่มเสลี่ยมเข้ามาครับ กดเจือมจุดกดยืดเปรียงมาที่องค์ประกอบครับ ก็จะพอดีจอครับแล้วก็มาตัดที่1031กดตัดฝั่งนี้ โอเคแล้วก็มาที่เอฟเฟกกดเพิ่มครับ มาที่อื่นๆครับใส่เข้ารอบพื้นหลังครับกดแล้วเพิ่มมาเลย แล้วก็เอฟเฟกต่อปั๊บ มาที่ย้ายแปลงครับให้เราใส่ยืดแกนอันเดิมครับอันนี้นะ กดแล้วเพิ่มมาเลย มาที่ปรับขนาดครับมาหนึ่งทีครับเริ่ม mark หนึ่งหน้าสุดครับ แล้วก็ mark อีกหนึ่งทีครับเริ่ม mark หนึ่งหลังสุดครับ โอเคแล้วก็กลับมาที่10.07กดเลขหนึ่งครับ เปลี่ยนเป็น 1.66 ครับที่ปั๊บ แล้วก็มาที่กึ่งกลางนะครับมาที่กราฟครับกดตรงนี้แล้วลงอย่างนี้ มาที่กึ่งกลางนะครับกดตรงนี้เริ่มสุดอย่างนี้ โอเคย้อนกลับมาที่มุมครับมาหนึ่งทีครับเริ่ม mark ศูนย์หน้าสุดครับ แล้วกดเลขศูนย์ครับเปลี่ยนเป็น243ครับจุด5นะอย่างนี้เดี๋ยวปั๊บเริ่ม mark 243หลังสุดครับ โอเคแล้วก็เอฟเฟกต์มีอยู่แค่นี้ครับก็เป็นอย่างนี้นะ ยืดแล้วก็ ตู้มหายปะ ตู้มโอเคจากนั้นก็กดที่สี่เหลี่ยมครับกดตรงนี้ครับคัดลอกมาครับ แล้วก็มาวางตามผมครับ เนี่ยครับมาที่11 23ครับกดตรงนี้ครับกดวางครับแล้วก็1303ครับเล่นมาเลย เนี่ยครับ1303กดตรงนี้ครับกดวางครับ โอเคแล้วก็มาตรงนี้ต่อครับ เนี่ยครับมาที่14 44ครับกดตรงนี้ครับกดวางครับแล้วก็16 25ครับเล่นมาเลยเนี่ยครับ16 25กดตรงนี้ครับกดวางครับ โอเคก็เป็นอย่างเงี้ยเหมือนเดิมครับ ปึ๊บแล้วก็ตอนจบก็เป็นอย่างงี้ฟืบหายปะ ฟืบโอเคจากนั้นก็ให้เราไปคัดลอกโทนสีแล้วก็เอามาวางได้เลยนะครับ โอเคโทนสีก็ประมาณนี้นะครับนี่โอเคนะครับจากนั้นก็เสร็จแล้วนะครับให้เราบันทึกได้เลยนะครับจากนั้นก็ฝากกด Like กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ อยากสอนแบบไหนก็ทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์เลยหรือขอกันมาใน TikTok ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลิงก์ให้ใต้คลิปนะก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย บาย